เรื่องใช้คำว่าจักรวาลมาลีนนท์ดีกว่า ตรุษจีนก็ชุดแดงแรงฤทธิ์ไปเลยครับก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ไปนั่งเงียบๆอยู่ที่โต๊ะไม่พูดไม่จาครับ
โอเค
องค์ที่ขอจะเป็นวงนี้
ให้กรอก
คือผมรู้สึกว่าเขาเป็นมาลีนนท์เนาะเขามีทุกอย่างอยู่แล้วอะถ้าให้อะไรเป็นแบบปกติก็คงเป็น pattern เกินไปเอาความเป็นเราดีกว่าครับ
ต้องรีบเคลียร์ก่อนใช่หรือเปล่าฮะว่าตอนที่เรารักกันใหม่ๆเจอประเด็นแรงๆขนาดนี้กันเลยเหรอครับ
เจอแรงประมาณที่เมื่อกี้เกริ่นไปเลยค่ะ อย่างของตู่จะโดนตลอดเลยว่าแบบตาต่ำมาก
อืม
ใช่แล้วเหมือนแบบมีสมองแค่นี้เป็นผู้บริหารได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคำที่แรงมากแต่ว่าคุณตู่ confirm เองเลยว่าโดนคำนี้
ใช่ค่ะ
ตาอุ้ย
โดนจริงๆแล้วก็โดนอยู่นานไม่ใช่โดนแป๊บๆแล้วหายไปนะคะโดนอยู่เป็นปี ใช่โดนอยู่ตลอดเวลาค่ะ
คนนี้ว่าตาต่ำ แต่คนที่เจ็บน่าจะเป็นคนนี้
ก็โดนว่าเกาะเขาว่าเขารวยแบบ
ถูกปะ
อืม
มาหวังมาอะไรจากเขาอะไรเงี้ยฮะว่าเป็นหนูตกถังข้าวสารบ้างอะไรก็จะมีว่าแรงๆอะไรเงี้ยฮะว่าไม่เจียมตัวอะไรเงี้ยครับ ก็ห้ามคนไม่ได้นะฮะแต่ว่าเวลาก็จะพิสูจน์เองว่าเราก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
อืม เวลาพิสูจน์จริงๆนี่กี่ปีแล้วคะ
ใช่ฮะ
10 ป
10 ปีเต็มคีรับ
10 ปี
10 ปีฮะ
ขนาดว่าโดนแรงจนเขาเรียกว่างานของมาวินหดหมดเลยเหรอตอนนั้น
ใช่ครับมันมีข่าวไม่ดีออกมาด้วยครับเนื่องจากเมื่อก่อนเราก็ซ่าพอตัวนะฮะพอข่าวออกมาไม่ดีปุ๊บก็เข้าใจว่า
อืม
ทางผู้จัดแล้วเขาอาจจะแบบว่าต้องมองภาพลักษณ์นะฮะก็เลยเอาเราออกไปหมดเลยละคร3เรื่องอะไรเงี้ยครับ
โอ้ย
รายได้หดไหมเอาจริงๆเลย
ใช่ฮะ ไม่เหลือเลยดีกว่าครับผม
เหรอ
ใช่ฮะอนาคตนี่แบบมองเลยไม่เห็นเลยจริงๆนะเพราะแบบ
เห็นบอกว่าจากที่บัญชีเรามีเคยเก็บกันเป็นหลักล้านอะ
ครับ
พอเจอช่วงนี้เข้าไปบอกมันเหลือกลายเป็นหลักแสนเลยอะ
โอ้โหมันสุดท้ายที่อาจจะเหลือหลักหมื่นเพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาพอมันไม่มีงานแล้วด้วยอายุที่เราเยอะขึ้นไงฮะแล้วก็โดนตัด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 แล้วแบบช่องทางก็ขยับตัวยากอ่ะจะไปตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ก็ลำบากจากเมื่อก่อนเดินแฟชั่นโชว์แทบทุกวันก็
คือ ช่วงแรกคบเป็นนายแบบเดิน
ใช่
ใช่
แบบบ่อยมากแล้วพอมาเล่นละครนะคะมันไม่สามารถไปเดินแบบได้แบบนั้นก็พยายามลดงานเดินแบบลงแล้วก็จะมารับละครเต็มตัวเผอิญพอโดนถอดละครปุ๊บงานเดินแบบเราก็ไม่ได้รับด้วยอย่างเงี้ย
ผลตกมาถึงที่ตู่ด้วยตู่ก็แบบตอนนั้นก็ต้องเก็บเนื้อเก็บตัว
ใช่ค่ะคุณอาก็คือพอหลังจากที่ตอนช่วงแรกอะเราก็ไม่เคยคบกับนักแสดงใช่ไหมคะเราก็ทำตัวปกติไปไหนมาไหนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่งไปเจอหนังสือกอสซิปเล่มนึงเขาถ่ายรูปเราไปลงพอเริ่มลงก็เริ่มมีข่าวคนก็เริ่มด่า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 อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยงั้นเรา เก็บเงียบดีกว่าไม่ให้
อืม
คือเราห้ามเขาไม่ได้เราก็ห้ามตัวเราเองว่าเราก็ไม่ต้องออกที่สาธารณะมากมันจะได้ไม่มีข่าว มันจะได้ เพลาๆลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
มันจะได้ซอฟต์ลง
ใช่เพราะจริงๆเราสงสารครอบครัวเราด้วยมันไม่ใช่แค่เราอะแต่หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องญาติที่แบบ ต้องมาได้ยินอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าไปถึงในครอบครัวบ้าง มาวินผ่านด่าน บ้านมาลีนนท์ได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เดินเข้าไปวันแรกเป็นไงตรุษจีนที่บ้านตระกูลมาลีนนท์นะฮะ
โอ้โห เรื่องใช้คำว่าจักรวาลมาลีนนท์ดีกว่า หรือจักรวาลมาเวลเลยไปแล้วแบบ โอ้โหโต๊ะจีน5โต๊ะเต็มเลยแล้วแบบ ก็มือเย็นนะฮะวันนั้นตรุษจีนก็ชุดแดงแรงฤทธิ์ไปเลยครับก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ไปนั่งเงียบๆที่โต๊ะไม่พูดไม่จาใครเลย
แล้วก็กิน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 
กินอย่างเดียวครับกิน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 อย่างเดียวเลย
ประหม่ามากตัวสั่นมือเย็น
สุดๆครับสุดๆโอ้โหกินข้าวหมดโต๊ะครับ ไม่เหลือเลยฮะ
เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรก็เลยกิน
ผมไม่ทำอะไรผมกิน
ไม่รู้จะคุยกับใคร
บวกกับความอร่อยนะฮะซัดไม่เหลือเลยครับ
ก็ผ่านพ้นวันนั้นมาได้
ผ่านพ้นครับเพราะว่าที่บ้านตู่เขาน่ารักครับและใจดีฮะพวกอาโกโกทุกคนน่ารักมากครับแบบให้ความเป็นกันเองมากอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่แล้วอบอุ่น
กลายเป็นว่าด่านที่ควรจะเป็นด่านที่ยากที่สุด กลับง่ายที่สุด
ง่ายที่สุดแต่ยากสุดคือคนนี้ฮะ
อ้าว
10 ปีที่ผ่านมาที่เขาไม่เคยปรับเลยคือความเป๊ะของเขาฮะเขาเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วแบบ
คือที่บ้านจริงๆไม่ได้กังวลเรื่องเขานะคะกังวลเรื่องเรานี่แหละเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบ เป๊ะมากจริงๆแล้ว คือเขาจะโอเคไหมกับความเป๊ะของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันมีสองคำเป๊ะมากกับเป๊ะเวอร์
เวอร์หรือมาก
เวอร์ครับ
เป๊ะเวอร์ใช่ไหม
เป๊ะเวอร์ครับใช่
อุ้ยเป๊ะยังไงเป๊ะยังไงอ่ะ
ใช่ อย่างวุฒิหนังสือ magazine เขาอะเขาต้องเรียงเลยว่าเล่มที่1 2 3 4 5 6พอผมวางกลับไปแล้วมันขอบไม่เข้าที่เขาไม่ได้นะอ่านแล้วต้องเก็บเข้าที่ก็นี่เข้าที่แล้วไงแต่มันไม่ขยับเข้ามุมที่มันถูกต้องของมัน
เรียงตาม วัน
แล้วแม้กระทั่ง โต๊ะนะฮะหรือขาเก้าอี้ที่วางบนพรมใช่ไหมฮะมันจะมีรอยวงๆมันอยู่ที่มันวางไว้ผมขยับนิดนึงพอมันมาครึ่งวงปุ๊บนางชี้เลยไม่เข้าที่ ถามว่าทำไมอ่ะเข้าวงเดิมเดี๋ยวเป็นวงเพิ่มแบบ
ทับวงเดิมใช่ ไม่ แล้วจะมีวงเพิ่มทำไมบนพรม
แล้วใครก็จะมองล่ะครับอยู่ตรงขาโต๊ะครับ ผมก็สงสัยนะครับบางทีครับ
ดุมากด้วยใช่ไหมเห็นบอก
เป็นเรื่องค่ะคุณอาอย่างเรื่องตรงเวลาเรื่องเวลาเรื่องการตื่นไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย จะซีเรียสมากเพราะว่าอย่างเราต้อง มีลูกน้องเยอะหรือว่าเวลาเราไปกองถ่ายเวลาเราจะดุนักแสดงที่มาสายอย่างเงี้ยถ้าแฟนเรามาสายซะเองไม่ตรงเวลาซะเองหรือมากองโดยสภาพที่ไม่พร้อมทำงานอย่างเงี้ย เราก็จะไปดุคนอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกเขาว่าต้องนะต้องมีวินัยเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันส่งถึงเราด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็คงเคยเห็นเนาะเพราะคุณตู่ก็เคยตัดนางเอกคนหนึ่งออกจากกองถ่ายไปเรียบร้อยเพราะมาสายเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เนาะ
ผมเมาให้ตายก็ยังมาทันอยู่ดีครับผม เขาเรียกมวยถูกคู่มวยถูกคู่ครับมวยคู่เอกฮะ
แต่สุดท้ายแล้วคุณอาค่ะก็ฟันฝ่ามาจนถึง10 ปี
ครับผม
ปี
จนตอนนี้กำลังจะแต่งงานกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วการแต่งงานของเรานี่เป็นยังไงไปถึงไหนแล้วคะ
ก็เรื่องสถานที่เรียบร้อยแล้วค่ะได้วันได้สถานที่แล้วตอนนี้ก็คือเรื่องชุดเรื่องรายชื่อแขกเรื่องเนี่ยจะเริ่มไปลองชิมอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าเมื่อลูกสาวมาลีนนท์แต่งงานทั้งทีก็จะต้องงานใหญ่แน่นอน
คุณอาก็คือพี่น้องในวงการก่อนเอาดาราก่อน
ครับ
ก็ประมาณ400ชีวิตเนาะ
ก็ถึงนะฮะ
แล้วญาติผู้ใหญ่
ใช่
ฝั่งโอ้โหก็คือตีไว้1,000
ใช่
กว่าเนาะพี่ตู่
ใช่เพราะแค่ผู้จัดช่อง3ก็เป็นร้อยแล้วค่ะ
7 ชุดเนี่ยเราใส่กันยังไงก่อนสิ7 ชุด
เอา ของตู่ก่อนนะคะก็จะมีชุดที่ สวมแหวนแน่ๆชุดหนึ่งชุด
ชุดสวมแหวน
มั่นเดือนธันวา
หาธันวาจะมีชุดสวมแหวนแล้วก็จะเป็นชุดตอนรับประทานอาหารกลางวันก็จะอีกชุดหนึ่งค่ะแล้วหลังรับประทานอาหารกลางวันเนี่ยก็จะมีปาร์ตี้เล็กๆก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
สามละ
ค่ะ 3และ
3นี่คือเกิดในเดือนธันวา
ธันวาค่ะ
ในวันมั่น
วันมั่น
วันมั่น
วันสู่ขอ
วัน 3 ชุดแล้ว
ใช่ค่ะ 3ชุดแล้วพอวันงานฉลองก็จะมีชุดแถลงข่าว แล้วก็จะมีชุดที่ยืนข้างหน้า backdrop แล้วก็ชุดเดินเข้างาน แล้วก็ชุด after party ค่ะ
โอ้โห
7 ชุดพอดีเป๊ะเลย
ก็เปลี่ยนให้ตัวถลอกอะครับ
ใช่ไหม
โอ้โห
7 ชุด
มาดูภาพนะฮะนี่ครับ
โอ
นี่
้
อันนี้ทดลองนะฮะตอนลอง
ย
อันนี้ลองโครงค่ะลองโครงชุด
ชุดนะครับ ชุดแต่งงานนี้ต้องลองกันกี่ครั้งฮะ
โอ้เยอะค่ะ
อย่าง7 ชุดอย่างเงี้ย ลองกันเป็นเดือนเลยไหมคะ2 เดือน
อุ้ยจริงๆเขาบอกจริงๆต้องล่วงหน้า4-5 เดือนด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นงานปักด้วย
สวยไหม
อันนี้ไปลองทรงดูว่าทรงไหนที่เราจะใส่แล้วดูโอเค
หมายถึงอันนี้ยังไม่ใช่แบบของเราแต่ว่าเป็นทรงที่เราเลือกละ
ใช่ค่ะไปลองทรงว่าเอาทรงแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เราใส่แล้วเราสวยในทรงนี้
ใช่ ค่ะเพราะบางคนแบบ mermaid สวยบางคนใส่บานสวยบางคนเกาะอกได้
ปิดแขนดีกว่าบางคน
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถามราคาได้ไหมคะว่าใน7 ชุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่คะ เอาของพี่ตู่ก่อน ของพี่วินเดี๋ยวก่อน7 ชุดของพี่ตู่
ชุดหนึ่ง มันก็เป็นหลักแสนอยู่แล้วล่ะต่อชุด
ต่อชุดก็หลายแสนอยู่
ค่ะ
ก็คือ7 ชุดก็เกือบล้านกว่าบาท
อืมใช่ใช่
แล้วของพี่มาวินน่ะ
5ครับ
ก็ไม่ได้น้อยนะ
ก็ไม่น้อย
ก็ถ้าเขามา7แล้วผมไม่เปลี่ยนเลยผมก็กลายเป็นดูคนขับรถไหมครับยืนอยู่ข้างเขาครับ ผมก็ต้องเปลี่ยนหน่อยนะฮะ ไม่งั้นก็ตายนะฮะ
5 ชุดเนี่ยคือวันมั่นกี่ชุดคะ
วันมั่น2ครับแล้วก็วันฉลอง3ครับ
เอาวันมั่น 2 3
ใช่
แล้วถ้ารวมของพี่วินน่ะ
เป็นสูตรผู้ชายก็ไม่ค่อยอะไรฮะก็จะมีร้านที่เราสนิท
เขาจะง่ายกว่าเพราะว่าไม่มีงานปัก
ใช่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 
หรือว่าเธอจะปัก
ไม่พอก่อน
อ๋อไม่เนาะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ถ้าปากมานี่มือฉันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ
ของเราเป็นงานปักค่ะแล้วก็แบบ อย่างมันเป็นงานยากตรงที่ว่าทุกร้านที่เขาทำให้เราอะค่ะเขาก็จะ ปักตามหุ่นเราเลยคือไม่ได้วางไม่ใช่เอาผ้ามาวางแล้วก็ตัดเย็บเลยคือเขาจะดูหุ่นเราว่าควรจะต้องปักยังไงให้แบบเน้นสรีระยังไงใช่
7 ชุดเนี้ยชุดไหนที่แพงที่สุด
ก็น่าจะเป็นชุดที่เดินเข้า เดินเข้างานค่ะน่าจะครึ่งล้านนะคะ
ฮะ
ชุดหนึ่ง500,000ใส่5 ชั่วโมงชั่วโมงละแสน ค่าใส่
มากกว่าค่าตัวอีเวนต์น้องอีกอะ
<laughs> แล้วจะไปเปรียบทำไม นี่เขาปีชีวิตนี้ครั้งเดียว แห
ครับครับแหวนครับ
วนกี่กะรัต
แหวนที่จะมั่นใช่ไหมคะก็
ไม่ทราบว่าเอาทุกแหวนนะฮะ
มันต้องมีกี่วงอะคุณอา
อันนี้จะมีวงนี้ก่อนวงนี้คือวงที่
วงนี้ วงที่ขอ
ขอ
วงที่ขอแต่งงาน
โอเค
วงที่ขอจะเป็นวงนี้
ให้กรอก โอ้น
Very good very well
เป็นวงนี้
ี่สวยเอาวงขอ
วง
ใช่ฮะ
ค่ะ
ตอนไปขอ
ทำเซอร์ไพรส์
ตัว ก็มีแหวนแล้ว
เรามี VTR คุณอา
VTR แหวนเป็นยังไง อ๋อกลิ้งได้ด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันมีความหมายฮะคือตั้งใจออกแบบให้เขาเลยวงนี้เพราะว่ามันแทนเราสองคนที่ผ่านมาด้วยกัน10 ปี
โอ้
ยังไงเราก็อยู่ข้างกันตลอดไม่แยกกันไปไหน
กิ้งไปกิ้ง
กิ้ง
ใช่
มา
ไปกิ้งมาก็
ใช่ใช่
คุณอา
อยู่ด้วยกันอยู่ดีอยู่ในเส้นทางเดียวกัน
ต่อให้ทะเลาะกันก็แยกไปคนละลู่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกันอยู่ดี ตัดกันไม่ขาดครับ
ชอบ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 
คิดเองเหรอ
คิดเองนะคิด
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมแพท
ถามราคาได้ไหมคุณอาถามราคาได้ไหม
วงนี้ก็
ได้
6 หลักครับราคาไม่แรงครับไม่แรง6 หลักนิดๆใช่
หกหลักเรือนแสน
เราเน้นที่ดีไซน์เป็นหลักครับเพราะว่าคือผมรู้สึกว่า เขาเป็นมาลีนนท์เนาะเขามีทุกอย่างอยู่แล้วอะถ้าให้อะไรเป็นแบบปกติก็คงเป็น
อา
pattern เกินไปเอาความเป็นเราดีกว่าใส่ความมันลงไปในแหวนดีกว่าในแบบ ในสิ่งที่เราทำอยู่ดีกว่าอะไรเงี้ยฮะ
คุณอาแล้วอันนี้คือแหวนขอแล้วนั่นหมายความว่ามันจะต้องมีแหวนมั่น
มาแหวนมั่นอีก
แหวนมั่นอีกวง
ใช่ครับมี
แล้วก็แหวน
หนึ่งค่ะ
แหวนมั่น
แต่ง
ตอนนี้กำลังให้เขาหาเพชรเม็ดที่สวยอยู่อะค่ะก็เลย
ครับ
มันก็น่าจะอยู่ระหว่างที่3 4 5แล้วแต่
3-4-5 กะรัตครับให้เขาเลือกอยู่
โอ้ ห้ากะรัตก็เท่านิ้วก้อยแล้ว
ก็คือไฟฉายนั่นแหละคุณอา ก็คือไฟฉายที่เวลามืดๆแล้วก็เปิดไฟไม่ได้ก็คือฉายได้เลย5 กะรัต
สว่างขนาดนั้นนะฮะ คัดก็ต้องดีนะฮะดี color ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็เรียกว่าน้ำดีสุดอะไรประมาณนี้สินสอดล่ะ
สินสอดเลยครับครับ
เอาละ เออ
ทุ่มสุดตัวเท่าที่มีครับผม
เออ
ผมกินแกลบก็ยอมครับใส่หมดตัวครับผมใส่หมดครับใส่สุดครับใส่สุดครับ ก็ต้องแบบยังไงมันต้อง 7-8 หลักอะไรประมาณนี้อยู่แล้วครับก็เท่าที่จะหาได้แล้วครับเพราะว่าก็ทำมาด้วยกันก็ต้องเท่าไหร่ก็ต้องให้เขาหมดอยู่แล้วครับ
นี่ ทาง คุณพ่อคุณแม่เขาเรียกไหม
เขาน่ารักมากเขาไม่เรียกอะไรเลยครับเพราะเขาก็รู้ว่าผมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาไม่เรียกเลยเขาที่บ้านเขาน่ารักมากๆเลยครับ
แล้วแต่ทางเขาเลย
วันที่ขอเขาเสร็จเพื่อนเขาทุกคนบอกผมเลยว่า สุดยอดมาก บอกผมสุดยอดมาก
คุณกล้าป่ะ
ต่อไปนี้คุณกล้ามากจะดูดิว่าต่อไปมึงจะเป็นยังไง มึงจะเป็นยังไงเขาใช้คำนี้ผมเลย